รู้อ่ะบนสวรรค์เดี๋ยวนี้เขามีแลมโบแล้วเพราะเขาเผาไปให้ญาติกัน
อะไรวะ
เชี่ยที่ถ้าผมอยากขับแลมโบผมตายแล้วญาติเผาไปให้ใช่ไหม
เออ
เชี่ย
ลองดูไหม
บอกญาติขอวินทดอนะ
เออได้แบบเราได้แบบไม่ต้องเที่ยวมานั่งไอ้นี่อยู่แบบ
ตายแล้วไปไหน
เออ
เนี่ยเดี๋ยวพอมึงตายเดี๋ยวกูเผาบล็อกเงือกไว้ให้มึงไปเปิดข้างบน
เฮ้ย
ลอง
พี่ขอตังค์ทิ้ง 3,000 4,000 เนี่ยโอเค
มันน่าจะห้องน้ำของ
เดี๋ยวพี่เผาพี่บูมไปเปิดร้านค้าบนนู้น
อันนี้
ใส่มาขัดขาครั้งนี้โคตรดี
ขนาดนั้นเลยเหรอเปิดหน้าสาม
ไม่หรอกนี่มันเป็นคอมโบที่คนคิดไม่ถึงไง
ไม่มีใครคิดถึงเนี่ย
สิ่งนั้น
สิ่งนั้นน่ะ
ถ้ารู้จักสิ่งนั้นเนี่ย
ใบเดียวในกองอะ
นั่นแหละ ไม่กัน
พอเกรดสองไม่ใหม่
โอ้ยเหี้ยหัวแตกเลย
เทิร์น ไว้
ต้องเย็บ
หัวแตกเลย
เปิด7เดอะโค้ด อะไรเนี่ย
ได้หมดแล้ว
นี่เดอะคอร์ส
ธนาคาร
เปิดเดอะโค้ดเจอดีเอ็นคืออะไรวะ เฮ้ยพยืนตัวนี้เราไม่ตีเราผ่าน เราไม่ให้แดม เขาไปเล่นท่าอุบัติให้
หาเกรดสามเซนไคเจอร์
ตอนนี้หอยทอดเลย กี่โมงแล้วนะคนต่อกี่โมงนะ เข้าไปเลย
น่าจะ 5 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มอีกแล้วเหรอจะ5 ทุ่มเลยดิ
ไวจ้ะ
เชียร์
เนี่ยถ่ายสัก2คลิปเดี๋ยวก็กลับแล้วนะไม่ไหวแล้ว
มันมีสักวันไหมพี่เราไม่ถึง5 ทุ่มอ่ะ
ไม่มี
เราไปป่าเทียน
เจอเข้า
ผ่าน
เยอะจังเลย สกิล เอาว่าหลอดหนึ่งใบมาเข้าโซที่ไม่ตัวเอง ใช้ชื่อกับเทค
เหี้ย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 นี่แม่งหัวกูอีกแล้ว
24,000แวน2คลี
ลุกได้ไหม
ลุกได้
โอ้ยขาไก่อยู่หมดเลยอ่ะสองคนสามคน
ลุกได้สามรอบ เอ้ย2รอบ
ได้
9 4 9 มิด
อีก 2 บาท
ฮิวพลังลุกได้รอบเดียวแล้ว พอฮิวไปแล้ว ฮิวทิ้งหนึ่ง
อะไรไม่หรอ
เฮ้ย
ตั้งนี้
ลุกขึ้นมา6,000 33,000 2ที่ได้เดียว
ไม่การ
ผ่านที่
ลองสองสามตัวลองสองตัว
ผ่าน
หมด
เอสผมหมดแล้วไง
เหี้ยเจอหน้ามันแล้วกูหัวลั่นเลย
ก็ต้องเสียง โดนไรครับ
อุ้ยมากินทั้งคู่เลย
เทคลงคอร์เตอร์บัสหนึ่ง เปิดห้า
นี่โดดเลยเหรอ
เอ้ยมันเข้าโซนหนึ่งขึ้นมือ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอสองใบ ไอ้เหลือง โอ้ ก็โซชาส
มีลองตัวหนึ่ง
บวก5,000
โอ้โหเหี้ยนัดเดียวอีกแล้วไอ้สัส
โซชาร์
อยู่ลองอยู่ลอง
ตัวนี้เป็นสองได้
รวมล่าง
ออกล่าง จัวหนึ่ง
ผมเล่าวันเปิดเทิร์นปะ
ไปดูเถอะ โอ้ถ้าไปวันนี้ถ้ามีก็คือปั๊มมันน่ะ จะเริ่มง่วงแล้วสิ
15,000
ปล่อยครับ
ดอพลังข้าง
รอพลังแรง
เดี๋ยวแม่เฮียขี่ข้างๆไอ้สัส
หักทิก หมื่น 20,000แวน เฮ้ย 25,000มัน
15,000 28,000
ลงมาจากความสามารถผ่าน
เชี่ยเรียนหมดไง
กับล่าง
ไอ้ตัว50อะกูยิงไป70
ไอ้สัส เกมนั้นเล่นไก่เซ่ดีก็หมด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
2 4 5
ผมดูดวงพี่มาหมดแล้ว
จบแล้ว 24แวน
ลุกได้กี่รอบ
2 4 5เช็คเป็น7เช็ค ลูกได้อีก2รอบ แต่ถ้ามือเกินจะลูกได้รอบเดียว ตอนนี้เดี๋ยวถ้าทิ้งมือจะไม่เกิน
เท่าไหร่นะ
คอนเน็กคอนเน็ก
24 24,000 ฮะ
24 22
โอ้คอนเน็กสองตัวคอนเน็กสองตัว คอนเน็กสอง
2 5,000 2ได้2ชี้นะ อันนี้
47,000
47,000มิด
ไม่ถึงเจ็ดดิโอเซฟ40,000
เอาอย่างนี้ไปแล้วกัน
3 2 4 2 2ได้
52,000
ผ่านเลย สกิล มีโอเวอร์ลอดในโซ1 2 3ได้หมดเลยลูก
มีใครดับได้บ้าง
ลุกขึ้นมาบวกหมื่น 33,000 3 ขี
สามตัว
เฮ้ยมือมันเกินนี่หว่า ลุกไม่ได้แล้วหมดแล้ว
นี่เว็บสุดท้าย
ใช่
จี
ลืมดูมือ
รอบนี้มันเดือดปีแน่
นับมือ ดีเอ็นขึ้นมือหมดจนร้อนแล้ว
จี
รอ ผ่าน ชีวิต
ไม่ได้ฮิวกูไอ้เหี้ย ไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 น้องออกกับ เข้าโซ่
จูหลัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แดมก็ยังน้อย แดมก็ยังน้อย เราจะเล่นร่างไหนดี ร่างนั้นก็ได้ ได้
ยิงเลยเหรอ ไปต่อ
คอร์บาส
ใช้เด็กขายมาบอก
ใช้ฐาน เข้าโซ่
แล้วก็ยิงใช่ไหม
ยิง โซชาร์จ3
อะไรอ่ะ
ตัวนี้บวก10,000
ก่อนหน้า
ตัวหนึ่ง โซชาร์จหนึ่ง แอทแทกเฟส 25,000แวน
บ่อย
12 22แวน
ข้างนี้อะไร
ข้างนี้22 32 3 37 2ขีด37ผ่านเลย
ไม่มีตัวไหนโดนยิงได้ใช่ไหม
รีซิ
แค่ปาดเหงื่อเลยอะตอนนี้
ติด
แอร์ก็เย็นนะแต่เหงื่อออกแล้ว
เหงื่อแล้ว คิว ดาดีเอ็นตีขอการ2ใบครับ18แรง2คิ
18 22
ตัวนี้ตีบูเสร็จเข้าโซไปบวก5,000 18,000 2คลิขอการ2ใบ
10,000 20,000 30,000 40,000
ห้องน้ำ
สกิล
ห้องน้ำถอย
28,000 2คลิ ขอการ2ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16กี่ได้
ได้เดียว
โนกัด
ขี้ตาย
มีพลังแวน
มาแล้วรอบสองเหรอเวฟสองเหรออ๋อมาจากฝั่งฮีโร่บอล
ที่พลังแวน
เมื่อกี้มาเดเดนี่ฝั่งนี้มาจากฝั่งเดได ข้างป้อมมา
28ตีเอ้ยมันยืนเท่าไหร่วะ27ป่ะ
ไอ้นี้บวก15,000 27,000
ไอ้นั่นมันบวก5,000ตอนไหน
ในเมื่อมันอยู่ใน Protect Marker บวก5,000
เออมันก็32นี่ป่ะ
32
เชี่ยไม่กดผ่านไม่ลุกขึ้นมาก็ตีไม่เข้าเลยสัตว์ชีวิต
แค่ตีเรียก็ตีไม่เข้า
เออชีวิต
ดาบแห่งวันสิ้นโลก โธ่
ไม่ไหว
ถ้าไม่มีดาบคู่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่รู้จะขึ้นมาเชี่ยอะไร3ใบไอ้4ใบในดีเอ็น จบกันดีคอร์ส
สไตล์
อุ้ย
เรียกกูไม่ปล่อย
เฮ้ยมาแล้ว
ตัวนี้เอ้ย
เนี่ยไม่ใช่ครบนี่แต่เล่นๆไป
พี่มอสบอกขออนุญาต
โอ้โห
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
หลับนะครับ โซ่ไม่ครบเหรอพี่แต่โปรเด็กครบแล้ว
ไม่รวมร่างไม่ครบใช่ไหม
ซ้ายซ้ายซ้าย
รวมล่างไม่ครบอยู่เลย
คือ
มันไม่จำเป็นต้องรวมก็ได้ครับ
ไม่เอา
ไม่จำเป็นต้องรวมก็ได้แต่ถ้ารวมแวนบวกมือนี่
ที่ฐานนะ ได้เปล่า
ไปกำลังดูอยู่ว่าจะเก็บอะไร
ถ้าเราล้อเธอถึงกันหมอไหน
โคตรร้อยขอบคุณทุกบาท จากที่บอสกี่ทุ่มแล้วกลับเข้ามาแล้ว
อ่ เราขาดสีเหลือง
แฟดให้กูด้วย แฟดให้กูด้วยเดี๋ยวกูเข้าช็อต
เฮ้ยนี้เข้าโซี่
เช ย แล้วแกได้ไง เชี่ย
เออ
ลงล่าง
เออ
จั่วสอง
เออ
สองกิฟ
ประกอบร่างยักษ์
เชี่ย
กิฟอีกสองกิฟ
แวนบวกหมื่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
เชี่ย
21 เกินกดเทคนี้ ทิ้งมือหนึ่ง ลงเคาน์เตอร์บัส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เก็บได้5ใบ1 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค เก็บ normal เข้าใต้กล่อง บวก 25,000
รู้นะว่าปีละครั้งแต่ว่าก็หนักไปอ่ะนี่5 ทุ่มแล้วอ่ะ
แล้วก็ทิ้ง
ไอ้ไดโนเสาร์ วัง
โซชาร์จหนึ่ง25,000 25,000บวก19,000 34,000 34,000 44,000 54,000 22 32 42 2คิ แวน 25,000 2ได้
ขี้ตาย
โอ้ออฟไอสัตว์ออฟห้องน้ำ
กดเทคแวน
ห้องน้ำซ้ายกับขวา
ทิ้งมือหนึ่ง
เด็กยังรัก
ตายอยู่ดีอะ
โซ
นี่ให้แกดูของวะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เฮ้ยเราเก็บ3ไว้ได้15พอดีไว้
ไม่ขวามันออฟ
รับได้
3 4 6 8 2 4 2 4 6
ถ้า 15 ก็ไปนี่ไป
8 10 2 4 5
กูว่ายืน15,000ไม่มีปัญหา
เออ
สแตน
อ๋อมันเอาเข้าโซใช่ป่ะแล้วค่อยเอามา ride
ใช่
มันไม่ได้เหมือนของเกียร์ที่มันจะ retire เกรดสี่เพราะอย่างนี้มันก็ไม่แพ้
ใช่ 25,000
ไหน
ต่อพลังแหวน
เชี่ยจะเจออีก
ไม่ดิมัน30,000พวกนี้พูดผิดเพราะว่ามันลุกมันบวก5,000
อ๋อ
มันจะฝั่งนี้จะเป็น
ตายอยู่ดีอะ
3 4 4 4 5
เชี่ยดีเองขึ้น
เฮ้ยทิ้งไปสุดท้ายในกองนะเมื่อกี้
หมด ไม่แต่ผม
เชี่ย
ต่อให้พี่ไม่ที่ผมก็กาดไม่ได้ถ้าพี่ตี30,000อะ
เออ
สิ่งนี้จะมา